ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ Respecting the dignity of others เคล็ดลับง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด คือ ปฏิบัติต่อคนอื่นแบบที่เราอยากให้คนอื่นปฏิบัติกับเรา ความไว้วางใจไม่ได้เกิดจากคำพูดหรูๆ แต่มาจากการที่เรายอมรับศักดิ์ศรีของคนตรงหน้าอย่างจริงใจ หลักการนี้แหละที่เรียกว่า กฎของทองคำ กฎที่ใช้ได้ทุกยุค ทุกวงการ และทุกความสัมพันธ์ เราจะเห็นสิ่งนี้ชัดมากในวิธีที่แฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ปฏิบัติต่อคนรอบตัว เขาไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจด้วยตำแหน่ง แต่ด้วยการเห็นความพยายามของผู้อื่น และให้เกียรติพวกเขาอย่างเท่าเทียม ในที่ทำงานก็เหมือนกัน สภาพแวดล้อมที่มีความเคารพเป็นฐาน คือพื้นที่ที่คนรู้สึกว่าเสียงของตัวเองมีค่า พลังใจถูกเติมเต็ม และแรงจูงใจเกิดขึ้นแบบไม่ต้องบังคับใคร เพราะท้ายที่สุด ความเคารพไม่ใช่ของแถม แต่เป็นรากฐานที่ทำให้ทุกความร่วมมือ ทุกทีม และทุกองค์กรเติบโตได้จริง